เวทมนต์จากอัญมณีของฉันสามารถรวมตัวกับเวทมนต์ที่สร้างมันขึ้นมา ความซื่อสัตย์ ใจเมตตา เสียงหัวเราะ ความมีน้ำใจ ความภักดี เวทมนต์ เมื่อรวมเข้ากับมงกุฎพวกเขาจะสร้างพลังมากกว่าสิ่งใดที่เธอจินตนาการถึงแต่มันคือพลังที่เธอไม่สามารถที่จะควบคุม มงกุฎอายุบนศีรษะเธอ Sunset Shimmer แต่เธอบังคับมันไม่ได้เพราะเธอไม่ใช่ผู้ครอบครองเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุด เวทมนต์แห่งมิตรภาพ